กราบสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง Tomza Panning Show มารายงานตัวครับผมมาพ่อแม่พี่น้อง ซาจิน วันนี้ต้อมมาเมืองแปเนอมาบ้านเกิดแฟนเนาะพ่อแม่พี่น้อง เมืองแปบ้านแม่ลาย ตึงว่าเชฟยุ้ยกับอ่าเจใหญ่เนาะอาจิพ่อแม่พี่น้องเนี่ยก้อยขมฮือเนาะพ่อแม่พี่น้องอู้ถึงว่าจิ้นนี่ หนุ่มละมุนลิ้นขนาดพ่อแม่พี่น้อง อู้ยต้อมจิ้มหมดละจิ้นเปยละมุนลิ้นขนาด อืมลำหม้อขนาดพ่อแม่พี่น้อง บรรยากาศอบเอาเนอะวันนี้พ่อแม่พี่น้องแอ๊บอ่องออบ้านเฮาครับผมถือว่าลำแต่ลำว่าฝีมือ อาจิกับเชฟยุ้ยครับผม อืมลำขนาดพ่อแม่พี่น้อง ขายอยู่ที่กาดแม่ลายโอดกำใหญ่ๆพ่อแม่พี่น้อง เครื่องนักขนาด ถึงพริกถึงเครื่อง อืมมีแอปออกับแอปป่าครับ อู้แอปบ้านเฮาถึงว่า อืม หอม อืม น้ำลาบซึมเข้าป้อแม่พี่น้อง <laughs> ป๋าแฟบมาตวย จวนกิ๋นข้าวก็บ่กิ๋น ปาป๋ามาตากแดดแหมแล้ว อืม วันนี้บรรยากาศร้อน ร้อนแบบใจบ่ดีป้อแม่พี่น้อง ร้อนแบบอบอ้าว ด้านหน้าต้องเป็นแม่น้ำปงเน้อป้อแม่พี่น้อง ละอ่อนเล่นน้ำ ร้อน เตียงเตียงตอนตอน เตียงเตียงตอนตอนบ้านเฮาไก่ก็จะขันจี้อะพ่อแม่พี่น้อง แพอยู่เมืองนอกเมืองนาก็ได้ยินเสียงไก่ขันอีกก็คือเติงหาบ้านเน้อ อืม มากินด้วยกันแฮมสักกำสองกำบ่เชฟ
อายครับ เขินเนี่ย
แอ๊บอ่องออ ป้อแม่พี่น้อง
ความจริงล้ำมือ
เป็นใหม่ๆสดๆ เจ้าของแอ๊บอ่องออมาตุ้ยหา นึกว่าลืมจ่ายตังค์ป้อแม่พี่น้อง โอ้ขับรถมาปุ้น การมาได้ก็ดู ฝั่งตรงข้ามหน้าผมเนี่ยป้อแม่พี่น้องใกล้ๆ จะได้แพ้กายไปกายมาก็ลองแวะซื้อพอเนอร์ร้านป่าเผาร้านแอ๊บอ่องออป้อแม่พี่น้องมีอยู่ร้านเดียว ร้านเชฟยุ่ยนะครับผม แต่เบื้องหลัง <laughs> เบื้องหลังยากกันสองคนเนอะป้อแม่พี่น้องเนาะ จะมีเชฟใหญ่เนาะ เชฟใหญ่ อาจิกเป็นคน ห่อ ลำแต่ลำว่าป้อแม่พี่น้อง ซาจิน เชฟ การบ้านแม่ลาในคนอย่างกี่โมงเนี่ยเชฟผมมาคือ
สี่โมงถึงหกโมงครับ
อืมสี่โมงโมง
ครับ
คนจะน่าขนาด
ครับ
ช่วงนี้ก็ยังปอปิ้งย่างรอคนอยู่
ครับ
อืม
มื้อนี้ผมพอขายแล้วครับ
อืม
ห้าโมงฝ่ายก็หมดแล้วครับ
ถ้าจะอ่านก็ต้องหีบมาเร็วๆเนอะป้อแม่พี่น้อง แอปป่าก็ป่าเผาหมดเร็ว สามจุดเข้าหมดนะเชฟ
แล้วกินไหม
หรือเชฟเอามาเข้าหนักกว่า
ครับ
ต่อแขนนึงเนาะเข้า
ครับโลหนึ่งครับ
ฮะ
กิโลหนึ่งครับ
โลนึง
ครับ หมดก่อน ขอฟองกิน
<laughs> ปอละเชฟ โอ้แอ๊บอ่องออลำแต่ลำวาป่อแม่พี่น้อง เข้มข้น ถึงพริกถึงเครื่องบ่มีกลิ่นคาวเลยป่อแม่พี่น้อง อืม เอาล่ะป้อแม่ปี้น้องเนาะ ตึงว่าลำแต๊ลำว่า แล้ว เอ่อ ส่วนหมกเนี่ยป้อแม่ปี้น้อง จะมีแอ๊บเนาะ ส่วนแอ๊บเนี่ยหมกติด ติดทางติดเป็นเมนูทางภาคอีสานเนาะ แอ๊บบ้านเฮาป้อแม่ปี้น้อง เอ่อ ร้าน ร้านเชฟยุ้ยเนาะป้อแม่ปี้น้องเนาะ เอ่อ อยู่ที่กาดแม่ลายจะมีแอ๊บอ่องออ แอ๊บป๋าเนาะป้อแม่ปี้น้อง แล้วก็มีหลายหลายแอ๊บเนาะ ลองแวะมาผ่อ รสชาติเข้มข้นป้อแม่ปี้น้องเนาะ ก็คนที่อยู่เบื้องหลังก็จะเป็น เอ่อ จ้วยกันยะก็จะเป็นเจ๊ใหญ่เนาะ อาจิกเนาะป้อแม่ปี้น้อง เจ้าของร้านเมตตาสี่เนาะป้อแม่ปี้น้อง รับประกัน เอ่อ เชื่อถือในรสชาติได้เนาะป้อแม่ปี้น้อง แวะก๋ายไปก๋ายมากาดแม่ลายเน้อป้อแม่ปี้น้องเนาะ กาดน้อยน้อยป้อแม่ปี้น้อง แต่คุณภาพกับข้าวกับป๋าถึงว่าลำแต๊ลำว่า ลองแวะมาซื้อผ่อเน้อเนาะป้อแม่ปี้น้อง รสชาติเข้มข้นขนาดเนาะ ส่วนก้อย ก้อยอีสาน ก้อยขมนี่ตึงว่า อู้ ระดับฝีมือเจ้าของร้านป้อแม่ปี้น้อง ฝีมืออาจิกแหมเช่นเคยเนาะ กับเชฟยุ้ยเนาะป้อแม่ปี้น้อง เปิ้นรังสรรค์เมนูมาเนี่ย เอ่อ ได้ทุกภาคป้อแม่ปี้น้อง รสชาตินี่ถึงหมดป้อแม่ปี้น้อง เอ่อ ขี้เพี้ยก็ขี้เพี้ยสดสด ดีก็ดีสดสดใหม่ใหม่เนาะป้อแม่ปี้น้อง เปิ้นก็ไปหามาหื้อเนาะป้อแม่ปี้น้อง ตึงว่า โอ้ รสชาติจิ้นนี่นุ่ม ลำบ่ผิดหวังป้อแม่ปี้น้องเนาะ ก็คลิปนี้ก็ลำแต๊ลำว่า แต่บรรยากาศก็ตึงบอก อยากจะบอกว่า เอ่อ ปลายเดือนมีนาเนาะป้อแม่พี่น้องจะเข้าเมษา ตึงว่าร้อนแต๊ร้อนว่า มัน มันร้อนแบบอบอบเนาะ ตามภาษา อ่า บรรยากาศเหนือบ้านเราเนาะ เอ่อ มีป่ามีดอยมีอยู่สูงเนาะป้อแม่ปี้น้อง ก็จะร้อนหนักกว่าเป็นปกติเนาะป้อแม่ปี้น้องเนาะ จะอบอ้าวหน่อยเนาะป้อแม่ปี้น้อง วันนี้นะขนาดแม่น้ำปง แม่น้ำปงอยู่ด้านหน้าต้อมเนี่ย ตึงว่าน้ำใส น่าเล่นขนาดป้อแม่ปี้น้อง มีดอกบงดอกบัว ตึงว่า <laughs> น้ำอยู่ด้านหน้าแต่เราอยู่ด้านนี้น่ะ โอ้โห ตึงว่าเหงื่อไหลโซะๆเนาะป้อแม่ปี้น้อง ก็สุดท้ายนี้ก็ฝากเนาะป้อแม่ปี้น้อง ฝากแหมกำหนึ่งก็จะเป็นร้านกับข้าวกับป๋าเนาะ แอ๊บหมกอ่องออ แอ๊บป๋า แอ๊บอะหยัง อ่า กาดแม่ลายเนาะป้อแม่ปี้น้องเนาะ แล้วก็ เอ่อ เจ้าของร้านเมตตาซีป้อแม่ปี้น้องอาจิก แพ้อยากจะกินข้าวหมูแดงหมูกรอบก็ ก็ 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 ก็เสิร์ชหาเนาะป้อแม่น้องเสิร์ชหาได้ เอ่อ อยู่แม่ลาย ถ้าต้อมจะอธิบายมันก็จะงงๆหน่อย แต่ต้องว่าเสิร์ช Google ก็จะดีกว่าเนาะป้อแม่ปี้น้อง ร้านเมตตาซีเนาะป้อแม่ปี้น้อง ร้านเมตตาซีแม่ลายก็ตึงปะเนาะป้อแม่ปี้น้องเนาะ ก็ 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 ก็ฝากเอาไว้อ้อมอกอ้อมใจป้อแม่ปี้น้อง แหม แหมหนึ่งเมนูเนาะป้อแม่ปี้น้องเนาะ รับประกันความลำเนาะ ก็โอเคครับผม คลิปนี้ก็ต้องขอตัวลำลาไปก่อนเนาะป้อแม่ปี้น้องกับบรรยากาศ <laughs> นั่งกินไปเหงื่อไหลไปพ่อแม่พี่น้องเนาะ ก็ก็ก็ได้บรรยากาศหน้าฮ้อนแบบเต็มๆเลยเนาะพ่อแม่พี่น้อง ก็สุดท้ายนี้ก็ดูแลรักษาสุขภาพกันตัวเน้อเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ ปะกันคลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้ Tomza Panning Show ก็ต้องขอตัวลำลาพ่อแม่พี่น้องไปก่อนนะครับกราบสวัสดีครับผม